<laughs> ដាក់เวนดินะ
นี่บ้าเกิดที่นายไงจะจ้าดก
รถไถเมียนเตอร์รุน โอ้ แรง
เบียเลยมันจะเน่า
โคตรแรงโคตรแรง នោះចោលឯនោះលើផ្លូវនោះអើយចាស់អ្នកបនហើយលី ผึ้งหลวงนี่ใหญ่มากเลย เดี๋ยวมารีวิวผาหน่อย ผาแรง เหล็กนี่หนาตึบเลยนะ ใหญ่มากครับโครง ใบ24นะฮะ ทุกวันนี้รุ่นใหม่ก็จะมีแต่อย่างนี้นะฮะนี่ ทรงนี้เลย แข็งแรงทนทานนะดูจากการสร้างมาแล้ว ใหญ่มากนะฮะ ใบนี้ตรงลิงก์ดิ โอ้ยังใหม่อยู่ แต่เทียบกับรถนี่ผายังใหญ่เลย ทรงนี่หนาตึ๊บเลย พึ่งยังไม่เอาครับเอาไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> แต่เหล็กเนี่ยค่อยหนาเท่าไหร่ เขายังได้ยินเสียง แต่เหล็กใหญ่ ไม่มีชื่อบริษัทนะฮะ ได้ปิดมา แต่ถอนสวยนะดูจากเชิงแล้ว ทรงนี้โอเคเลย บอกแล้วว่าแรง มันยังไม่เต็มแรงงี้แหละ เดี๋ยวจะลงปิง